ในที่สุดเซิร์ฟไทยก็มาสักทีครับกับเกม Racing Master เกมแข่งรถบนมือถือที่กราฟิกสุดอลังการครับ และมีระบบฟิสิกส์ที่สมจริงนะฮะ โดยเฉพาะเสียงรถครับสมจริงมากคือแบบว่าโดนใจสายซิ่งแบบเราแน่นอนครับ มาพร้อมลิขสิทธิ์รถแท้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Lamborghini Ferrari McLaren Porsche แล้วก็รถ JDM นะ Toyota Honda Mitsu คือมาหมดครับ เป็นลิขสิทธิ์แท้หมดเลยนะครับ แถมเกมนี้เนี่ยยังเป็นสนามแข่งจริงด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามอินเดียนาโพลิสเซี่ยงไฮ้เซอร์กิตนะครับรวมไปถึงเมืองจริงๆครับอย่างชิคาโกแล้วก็ซานฟรานซิสโกนะเกมนี้นะครับมีโหมดการเล่นหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะลุยเดี่ยวหรือว่าเล่นเป็นทีมนะครับมีทั้งลง rank ฝึกซ้อมสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะครับแข่งอีเวนต์กิจกรรมต่างๆนะฮะตัวเกมนะครับมีระบบแต่งรถด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งสีแต่งลายนะชุด kit body ต่างๆนะครับสามารถแต่งได้ตามสไตล์ของตัวเองเลยนะครับซึ่งตัวเกมนะครับจะเปิดให้ดาวน์โหลดวันที่ 27 มีนา 2025 นี้นะครับทั้งระบบ iOS และ Android เลยนะครับผมและที่สำคัญมีเวอร์ชัน PC ให้ดาวน์โหลดด้วยนะครับสามารถเล่นบน PC หรือบน eMu ก็ได้เหมือนกันเลยสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วมาเจอกันใน Racing Master นะครับ โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Racing Master นะครับก็เป็นเกมแข่งรถบนมือถือนี่แหละครับมีทั้งระบบ iOS และ Android เลยนะครับและยังไม่พอนะครับเขามีระบบ PC ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าอยากเล่นบนคอมพิวเตอร์นะครับผมซึ่งตัวเกมนะครับเปิดให้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเขายังไม่ได้เปิดในเซิร์ฟไทยนะครับเขาไปเปิดที่แบบว่าเซิร์ฟเมืองนอกก่อนนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมเซิร์ฟไทยมาแล้วครับผมมาให้เราลงทะเบียนล่วงหน้าและเล่นกันในวันที่ 27 มีนาคม 2025 นี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับไปกดได้เลยนะครับผมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่แบบว่ากราฟิกสุดอลังการครับผมระบบฟิสิกส์ที่สมจริงนะครับแล้วเกมนี้คือแบบว่าเสียงรถเนี่ยสมจริงมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่อง V10 V12 เนี่ยโอ้โหเร่งรอบตัดนี่คือแบบ สะใจมากนะครับผม เวลาเล่นเนี่ยผมอยากจะให้แบบว่าเข้าไปที่ first person นะครับหรือว่ามุมมองการขับรถภายในครับผมเราจะได้ยินเสียงท่อเสียงเครื่องแบบชัดเจนนะครับ แล้วผมก็รอเกมนี้มานานมากนะครับกว่าเขาจะเปิดเซิร์ฟไทยนะครับโหในที่สุดก็มาแล้วนะครับพร้อมลุยพร้อมลุยนะวันนี้เอาล่ะเดี๋ยวเรามารีวิวเลยดีกว่านะครับว่าเกมนี้เนี่ยมีดียังไงนะครับผมอย่างแรกเลยครับเป็นรถลิขสิทธิ์แท้และมีหลายแบรนด์มากนะครับนี่จะมารีวิวให้ดูนะครับตัวเกมเนี่ยจะแบ่งรถเป็น3คลาสนะครับจะมี Extreme Sport แล้วก็ Standard นะครับ Extreme นี่ก็จะเป็นรถแบบพวก Hypercar Supercar อะไรไปอย่างนั้นนะครับผมซึ่ง มีให้เลือกเล่นเยอะมากนะครับ แล้วก็มีเป็นรถโหมดสปอร์ตนะครับ สปอร์ตก็จะลงมาอีกในระดับหนึ่งก็คือแบบเป็นรถสปอร์ตนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เป็น standard standard ก็จะเป็นแบบรถสปอร์ตยุค เก่าๆหน่อยนะครับผม standard ก็มีทั้งรถบ้านแล้วก็รถสปอร์ตนะครับเนี่ยอย่างเฟียสต้าก็มี นะครับผมรถสปอร์ตอย่าง BRZ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็มีให้เลือกเล่นเยอะเหมือนกันนะ Honda Fit ก็มีซึ่งบ้านเราก็จะเป็น Honda Jazz ใช่ไหมอันเดียวกันนะครับ เราสามารถดูรายละเอียดรถได้ด้วยนะครับผมอย่างเช่นผมจะดูอย่าง Ford GT นะครับผมตัว 2017 นะครับ เราสามารถเปิดฝากระโปรงอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ แบบนี้ครับ นี่รายละเอียดรถโคตรดีครับผม เราจะเห็นแบบว่าห้องเครื่องเลยนะคันนี้เครื่องวางกลางนะครับผมนี่สามารถยกสปอยเลอร์ขึ้นแบบนี้ได้ด้วยนะฮะโอ้โห เกมรายละเอียดดีมากนะครับผมนะเราจะได้เห็นแบบว่ารายละเอียดรถแบบชัดเจนนะครับนี่เราสามารถเล่นแบบ first person ได้ด้วยนะครับผมก็คือมุมมองแบบว่าจับพวงมาลัยขับรถอ่ะ มันจะสมจริงมากนะครับ มันจะแบบได้อรรถรสมากในการเล่นนะครับผม Ford GT นะครับนี่มีบอกสเปคด้วยนะครับผมนะสเปคต่างๆนะฮะเวลาอัปเกรดแล้วจะได้ความเร็วกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ได้มีหมดนะครับผมคันนี้เขาบอกว่าวิ่งทางโค้งดี handling ดีนะครับเห็นไหมมีรายละเอียดบอกหมดเลยนะครับไหนไปลองดู 720S ดิ720S นะครับ เดี๋ยวไปเปิดฝากระโปรงโชว์เลยดีกว่า นี่ยกสปอยเลอร์ขึ้นได้นะครับ เปิดประตูปีกนกแบบนี้โอ้โหสวยงามมากครับผมนะฮะคันนี้เครื่องวางกลางเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์เนี่ยจะเป็นเครื่องวางกลางค่อนข้างเยอะนะครับผมนี่ข้างหน้าก็ใส่ของได้นิดนึงนะครับ เปิดฝากระโปรงแบบนี้ได้เลยนะครับโคตรเฟี้ยวนะครับผมคันนี้ล่ะคันนี้เหมาะสำหรับสนามไหนคันนี้เหมาะสำหรับสนามแถบชิคาโก้นะครับเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นรถ balance นะครับผมเป็นรถ balance ก็คือโค้งก็ได้ทางตรงก็ได้นะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมถ้าแต่งสุดแล้วเนี่ยได้ความเร็ว 8.5 นะครับ สุดยอดไปเลยนะครับไหนลองคันนี้บ้างคันนี้เครื่องวางหน้านะครับก็คือ Dodge Challenger นั่นเองนะครับผม ไหนขอเปิดฝากระโปรงดูหน่อยขอดูเครื่องยนต์หน่อยนี่โอ้โห supercharge อันเบิ่มเทิม <laughs> สุดยอดครับคันนี้โหดมากนะครับผมเครื่องยนต์เนี่ยแบบว่าแรงแบบ แรงโคตรๆอ่ะนะครับผมเปิดฝาท้ายได้ด้วยเปิดประตูได้ด้วยนะครับสามารถชม รายละเอียดของรถได้เลยนะครับ เนี่ยเวลาเล่นนะอยากให้เล่นแบบ first person นะคือแบบเราจะเห็นแบบว่าการหมุนพวงมาลัยนะเหมือนขับรถจริงๆเลยนะครับนะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเอา standard สักคันไปเล่นดีไหมเอาคันไหนดีเอา BRZ ดีกว่า นี่เอา BRZ ไปเล่นดีกว่านะครับคันนี้เป็น BRZ ตัว Gen 2 ด้วยนะ คือแบบเฟี้ยวฟ้าวสุดๆนะครับ ไปแม้สักหนึ่งสนามนะ solo rank เลยนะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ว่ามันเฟี้ยวขนาดไหนนะครับผม สนามหนึ่งก็จะแข่งกันประมาณ 8 คนนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า BRZ เสียงมันจะเร้าใจไหมนะกับเครื่อง 4 สูบ 4 สูบนอนนะครับผม นี่มาครับ นี่ เสียงเครื่องยนต์นี่สุดยอดนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้รถคันนั้นทำไมมันแรงจังเลย <laughs> แรงเกิน แรงเกินเห็นไหมแหกโค้งจนได้นะครับ
You cornered that bend like no one else.
เกม นี้เนี่ยรถแรงอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องโค้งเป็นด้วยนะครับ มันถึงจะเร็วนะฮะ ไปครับ นี่ อันนี้เดิมๆนะ เราเอาเดิมๆมาให้ดูก่อนนะครับ นี่มีการ drift นะครับผม มีการ drift นะ มันสามารถเข้าโค้งได้แบบไม่ drift ก็ได้นะ หรือใครอยาก drift ก็ drift ได้นะครับ คือเกมนี้ล้อหน้าล้อหลัง ขับเคลื่อน4ล้อ ขับเคลื่อนล้อหลัง ขับเคลื่อนล้อหน้า สามารถ drift ได้หมดนะครับ เอาเรื่องจัดนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยจะโดนแซงแล้ว ไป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  ไม่ให้โดนแซงหรอกโว้ย นำครับ ตอนนี้นำอยู่ BRZ นำครับผม BM ก็ตามไม่ทันนะบอกเลย นี่ โอ้โห เสียงรถสะใจมากนะครับ อันนี้จะให้ฟังแบบเสียงแบบว่าธรรมดาธรรมดาก่อนนะสี่สูบแฟลตนะครับผม สี่สูบแฟลตก็แบบอีกสไตล์หนึ่งนะ ต่อไปเดี๋ยวจะให้ไปลอง V12 ต่อไปไปลอง V12 นี่ Aventador SVJ ทุกคน เดี๋ยวเรามาลอง V12 ดูบ้างนะครับ คือเสียงมันจะเร้าใจมาก โดยเฉพาะเครื่องที่แบบว่าเป็นเครื่องใหญ่ๆนะ NA นะ สุดยอดแน่นอนนะ ดูฟังเสียงฟังเสียง เดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะครับ นี่ นี่เป็นไง เสียงสมจริงมากนะครับ ไป โอ้โห แล้วแรงมากทุกคน โอ้โห ออกตัวแป๊บเดียวฮะ 150 ครับ โอ้โห แรงมากครับ แล้วก็ drift ไปเลย drift ไปเลย โอ้โห โอ้โห drift โคตรมันนะคันนี้ V12 ฮะ
Yeah, no one can match your cornering skills.
โคตร แรง ไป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  นี่ขนาดยังไม่ได้แต่งอะไรนะ นี่ โอ้โห drift โคตรมันน่ะ เสียงเร้าใจสุดๆนะครับ นี่นี่ ไปไปไป มีแฮมแลมโบฮูลคานตามเราอยู่นะครับ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย โดน แซง โดนแซง
Keep this pace and we'll be champions.
โหโดนแซงว่ะ ไปฮะ ไปฮะ คงนี้ drift หน่อยนิดหน่อย drift หน่อย โอเค เส้นชัยข้างหน้า น่าจะเฟี้ยวๆครับ สุดยอด เป็นไง เสียงรถใช้ได้ไหม นี่คือเรามาลองรีวิวเสียงรถให้ฟังนะครับ เสียงรถเนี่ยสมจริงมากนะครับ เหมือนเอาไปอัดจากเสียงรถจริง ๆ เลยนะครับ แล้วการที่เราได้เล่นแบบรถลิขสิทธิ์แท้เนี่ย มันทำให้เราอินมากทุกคน นะเล่นแล้วอินสุดๆนะครับผมฮะเฟี้ยวฟ้าวนี่ GTR ก็มีรถเยอะมากกับเกมเนี้ยเดี๋ยววันนี้เราเอาพระเอกของเราไปเล่นดีกว่านะครับผมนั่นก็คือ Lamborghini Aventador SVJ ฮ่าเปลี่ยนเดี๋ยว มันสามารถเปลี่ยนรถโชว์ได้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวปรับเป็น Lamborghini ได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ไป customize หรือว่าจะไปแต่งตัวละครก็ได้นะ ซึ่งตัวละครเราเนี่ยสามารถ แต่งตัวได้ด้วยนะครับ แต่งตัวได้นะครับผมนะอยากได้ชุดแบบไหนก็คือเลือกได้เลยนะครับ ซึ่งผม ไม่ค่อยเน้นตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีหน้าที่แบบคล้ายผมเลยนะผมว่าตัวละครหล่อน้อยกว่าผมไปนิดนึงนะครับนะอยากได้หน้าหล่อกว่านี้น่าจะได้แบบสมจริงหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> พี่อั๋นก็เวอร์ไปนะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูระบบแต่งรถดีกว่านะครับ ระบบแต่งรถเนี่ยสามารถ customize ได้นะฮะ เดี๋ยวคันนี้ ต้องไปตรงไหนเอ่ย ต้องไปตรงที่สตูดิโอนะครับ มาแล้วครับผม นี่คือ Lamborghini SVJ นะครับ Aventador SVJ เลยนะ เฮ้ย แล้วผมชอบสีเขียวอยู่แล้วด้วย โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวสุดๆเลย ไหนขอดูชุด body kit นี้มีอะไรบ้าง นี่ชุด body kit อารมณ์เหมือนเป็นแบบตีโป่งออกมานะครับ เป็นเหมือนพวก Liberty Walk อะไรแบบนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่า ลายเนี้ยมันเป็นของใครนะครับผม มัน apply ได้เลยไหม มันใช้เงินหรือว่าใช้อะไร อันนี้ใช้ 7,500 เลยนะ แต่รู้สึกว่าเราเหมือนจะไม่มีนะครับ ใจอยากได้ชุด body kit ตัวนี้ แต่ว่าผมยังไม่มีแต้มมานะ เนี่ย ซึ่งแต้มผมมีอยู่0นะ แต่เขาต้องการ 7,500 เลย อ่ะเขาบอก congratulation อะไรสักอย่าง ผมได้อะไรมาแล้วไม่รู้เนี่ย ได้เหมือนเป็นชุดแต่งนะ เมื่อกี้สุ่มได้ กดได้แล้วนะครับ แล้วมันใส่ยังไง ใส่ยังไงก่อน ยังไงวะ ยังไงวะ ได้ไหมได้ไหม เรากดเป็น body kit นะครับ นี่ผมได้มาแล้วนะครับ เมื่อกี้สุ่มได้เลยนะฮะ โอ้โหโคตรเท่ทุกคน อะไรจะเท่ขนาดนี้ฮะโอ้โหสุดยอด และลายก็สวยด้วยนะทุกคนนะ apply ไป apply ไป นี่เป็นไง สวยงามมากครับผม สวยงามมาก มันมีแบบว่า มันแต่ง body kit แล้วแบบแต่งล้อต่อได้ไหม Stand จูนเหรอวิว นี่ไงล้อ ล้อมีให้เลือก โอ้โหเยอะมาก โคตรเยอะ ไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมากครับทุกคน เยอะจัดเยอะจัด แล้วแต่คนชอบเลยนะว่าจะใส่ลายไหนไปนะครับ คือแบบ เยอะจริงๆเยอะจริงๆเฮ้ยผมชอบลายนี้ผมชอบลายนี้ผมชอบลายนี้ เอาลายนี้แหละ แต่ขอเป็นสีดำ อุ้ย เอาสีขาวแหละ <laughs> สีดำรู้สึกว่ามันกลืนไปกับรถ ดูไม่สวยเลยว่ะมันเป็นดำแบบดำปกติอ่ะมันต้องมีดำแบบ มันมีดำอย่างอื่นไหม ไม่มีดำอย่างอื่นด้วยมีแค่นี้เฮ้ยล้อเขียวไหม เฮ้ยล้อเขียวก็สวย เอาล้อเขียวดีกว่า ล้อเขียวแจ่มแมวมากเลยนะครับผมนะเราสามารถโหลดเตี้ยได้ยกสูงได้นะครับ ใช้ได้เลย apply ไป purchase นะครับจ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกโช้คพวกอะไรอย่างงี้เนาะ cosmetic นี่คืออะไร cosmetic นี่เป็นพวกสติกเกอร์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าอ๋อต้องมีการจูนก่อนนะมันถึงจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น paint แล้วก็เป็นลายต่างๆเนาะซึ่งผมขอแต่งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเอารถไปอัปเกรดก่อนนะครับรถเดิมๆผมว่าวิ่งไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่อ่ะนะขอไปอัปเกรดนิดนึงนะฮะระบบอัปเกรดนะครับเราก็จะไปกันที่ modify นะครับมันจะมีให้แต่งอยู่ประมาณ 4-5 อย่างนะอย่างแรกเลยก็คือ ECU นะครับ ECU ก็จะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ของรถนี่แหละนะครับผมเราก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ ประมาณนี้ อัปเกรดขึ้นไปนะครับผม ให้เต็มเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ชิ้นส่วนเรามีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ Engine ครับระบบเครื่องยนต์นะครับ เนี่ยมันก็จะต้องการพวกเหรียญทองแล้วก็เป็นชุดเฟืองต่างๆเนาะทุกคน เราก็ต้องไปขยันฟาร์มเอานิดนึงนะ หรือไม่ก็เปิดกาชานะเปิดกาชาก็ได้เหมือนกันนะครับ ล้อครับผม เราเปลี่ยนล้อให้เป็นเลเวล5ไปเลยนะครับนะแล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เต็มเลยนะครับผมชัสซี นะแล้วก็ body เป็นแบบเบานะครับโห ทุกคนตอนนี้รถผมไม่ธรรมดาเลยนะ ไม่ธรรมดาเลยทุกคนมันแบบเป็นอะไรที่สุดอลังการงานสร้างมากนะครับคือดู info ดิตอนนี้คือแบบ รถเราเนี่ยแบบ สุดๆแต่ตอนนี้เป็นคลาส S S บวกอะทุกคน ตอนแรกมันไม่ใช่คลาสนี้นี่ใช่ไหม ตอนแรกมันเป็นคลาสอะไรสักอย่างหนึ่งอะผมจำไม่ได้นะครับ โอ้แรงมากแรงมากนี่คือระบบการแต่งรถนะครับผมเอาเรื่องสุดๆนะฮะเป็นไง คือแต่งแบบนี้ได้ทุกคันนะครับมี body kit มี skirt มีอะไรให้เราแต่งนะทุกคันเลยนะเอาล่ะพระเอกของเราในวันนี้ครับ Lamborghini Aventador SVJ ไปซิ่งกันดีกว่านะครับผม เนื่องจากตัวเกมมันเพิ่งเปิดนะครับ มัน random ให้ผมเล่นแต่ด่านเดียว เพราะฉะนั้นผมจะไปเล่นแบบสร้างห้องเองนะ ซึ่งเราจะไปกันที่ Custom Room นะครับ ไป Create ห้องได้นะ ไปโซโล่ได้ว่างั้นเถอะนะครับ แล้วเราสามารถเลือกแผนที่ได้นะทุกคน ซึ่งแผนที่เนี่ยมีทั้งแผนที่ที่เป็นเมืองจริงๆ อย่างชิคาโกซานฟรานซิสโกอะไรแบบนี้นะครับผมสนามแข่งเรดบูลก็มีนะครับผม มีเรดบูลมีบาร์เซโลนานะครับ มีอะไรอีกนะเซี่ยงไฮ้ circuit ใช่ไหม ฟิลฟาวนะครับ นี่ผมมาวิ่ง วิ่งอันนี้ดีกว่า สนามน้ำแข็งแปลกๆดีไหม แล้วก็เพิ่ม AI เข้าไปนะครับผม AI Professional เลยนะดูซิจะสู้ไหวเปล่า รับรองว่า drift มันแน่นอนนะผม มาแล้วมาแล้ว โอ้หิมะกระจายทุกคนหิมะกระจายพร้อมแล้วไป โอ้โห มันเลยครับงานนี้ นี่โอ้โหโอ้โหเป็นไง <laughs> drift โคตรมันนะทุกคน โอ้โห drift มันมาก เอาเรื่องจัดทุกคนนะ เป็นแลมโบที่ drift ได้แบบ มันจัดๆอ่ะ สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย โอ้โหโอ้โห
Your cornering is good. Keep it up.
โอ้โหไปฮะโคตรมันอ่ะเราโคตรแรง เสียงเครื่องยนต์เร้าใจ วู้ฮู้โอ้จะไปกินขอบทางแล้วผมอะเอาเรื่องเอาเรื่อง drift ตลอดทางครับ บอกเลย
Nice. The corner is a great chance to shake off your rival.
โค ตรมันเลยทุกคน มันลื่นดีจังเลยว่ะ โอ้รอบแรกผ่านไปครับ สบายสบายเรา นี่นี่นี่ โอ้ระบบฟิสิกส์คือแบบ สมจริงมากครับ ขับรถง่ายมากนะสนุกด้วย ระบบเลี้ยวทำมาได้ดีมากอะทุกคน
We've got what it takes to win.
และรถ ผมแรงเกินนะตอนเนี้ย <laughs> แรงเกินมนุษย์มนาไปแล้ว โหโคตรมันอะ โหมันต้องอย่างนี้สิทุกคน ถึงจะเรียกว่าเกมแข่งรถ โหไปฮะ เสียง V12 เร้าใจสุดๆ นี่ ไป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  แล้วก็ drift โชว์อีกที โอ้จุดพลุรอเลย จุดพลุรอเลย เข้าเส้นครับ เรียบร้อย อือหือโคตรมันโคตรมันทุกคน นี่มันต้องอย่างนี้รถแรงๆ แล้วก็มาวิ่งลุยหิมะ สุดยอด มันโคตรโคตรมันโคตรโคตร อันดับหนึ่งครับผม ไม่มีใครตามทันนะฮะ โอ้โห เอาเรื่องจัด สุดยอดไปเลย อย่าลืมนะครับ เกมเปิดวันที่ 27 มีนาคมนี้นะครับผม อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผม โหลดมาเล่นกันได้เลยนะฮะ ทั้งระบบ iOS และ Android และเวอร์ชัน PC ด้วยเลย ซึ่งรางวัล Pre-Regis นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกรถได้นะครับ ระหว่าง Mustang หรือว่า Golf R หรือว่า Q60 นะครับ แถมยังมีรางวัลล็อกอินนะครับผมนะฮะรางวัลเปิดตัวเกมมานะครับ ได้รับกาชาฟรี 100 บวกครับ เพื่อไปเปิดลุ้น Lamborghini Aventador SVJ ครับ เพียงเราล็อกอินแค่ 2 วันนะครับ เราก็จะได้รับ Lamborghini Huracan LP 620 ไปเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับผมล็อกอิน 7 วันครับ รับไปเลยฮะ Ferrari F8 Tributo 2020 ไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราไปสนามอื่นกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถเข้าโค้งดีอย่างเช่นรถ 720S นะครับแมคลาเรนคันนี้ไปลองเล่นดูซิว่ามันจะเข้าโค้งดีอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับผม ในไกด์เนี่ยเขาบอกว่าแมคลาเรน 720S เนี่ยเลี้ยวดีมากนะครับ ก็เลยจะเอามาลองทางโค้งสักหน่อยนะครับ ดูซิว่าจะเลี้ยวดีจริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะครับกับสนามนี้ครับผมเป็นสนามแบบความยากระดับ 3นะฮะนำเฮนะชื่อสนามนำเฮผมอ่านถูกปะวะน่าจะนำเฮแหละนะน่าจะถูกแล้วแหละโค้งเยอะๆแบบนี้บอกเลยว่ายามาตั้มชอบมากนะครับมาครับ นี่โอ้โหไฟออกท่อครับ ไปครับผม นี่อันนี้เป็นมุมมองแบบ first person นะครับโอ้ยรถเรามันทำไมตามเขาไม่ทันวะเนี่ย แต่ละคันแรงมากนะครับผม โอ้โหไปฮะ อย่างแรงอย่างแรงนี่ลองขับแบบ first person ดูบ้างนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้ โหเกือบแหก
Countersteer to regain control of the car.
โค้ง เอาจริงเล่นมุมมองนี้มันก็มันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องจัดอะทุกคนแต่ว่า <laughs> เลี้ยวไม่เป็นว่ะ <laughs> บอกตรงว่าผมเลี้ยวไม่เป็นเนี่ยไม่ค่อยจะเล่นมุมมองนี้สักเท่าไหร่นะครับ ไปไปไป โอ้โหรถแต่ละคันมันแรงมากเลยว่ะ ข้างหน้าเรานี่อะไรปอร์เช่เห
Push forward!
รอ
We're gonna win this!
โอเคมาครับ เลี้ยวครับ drift ครับนี่นี่ไปไปไปเอาเป็นไงล่ะที่หนึ่ง ที่หนึ่งว่าไง แต่ที่หนึ่งแล้วตอนนี้ ไปฮะ โอ้โหไปฮะ drift โชว์ drift โชว์เอา drift ดีอยู่นะแต่ว่าคันนี้ผมยังไม่ได้แต่งมานะครับ
You're performing exceptionally. Push on!
รถเดิมๆอาจจะวิ่ง drift ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าแต่งเต็มมานะบอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวสุดๆนะครับ ตรงนี้ว่าไงตรงนี้ลองเข้าโค้งแบบ grip บ้างดิ เฮ้ยผมว่าเข้าโค้งแบบ grip ก็ไวมีไวอยู่เหมือนกันนะ เอาเรื่องจัดหูแต่ <laughs> อันดับหนึ่งมันไปไวมากอะ ไปครับ โอเคไป โห ตามที่หนึ่งไม่ทันว่ะที่หนึ่งไวมาก
Very good!
ไวจัดไวจัด
We made a perfect pass around the corner.
ไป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  โอเค โอเคตรงนี้ drift โอ เค โอ้โหวิ่งมา 70% แล้วยังแซงอันดับหนึ่งไม่ได้เลยว่ะ อันดับหนึ่งเร็วจริงอ่ะ ไม่ไหวจะเคลียร์ ตอนนี้แซงได้ไหมโอเค ไปครับ เอ้าแซงได้เฉย ไปฮะ
I've always known that you're the best racer ever.
ที่หนึ่งแบบ งงๆครับ โอ้โหเราเข้าโค้งดีจัดนะเมื่อกี้ แซงเข้ามาแบบงงๆเหมือนกัน <laughs> โอเค มา drift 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 คันนี้ขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับ drift ได้มันอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยมันมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหมันแซงไปแล้วครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ที่สองเฉยเลย โอ้โห จากนำอยู่ดีๆครับโดนแซงเฉยอะ โอ้ยนี่มันมาไงวะเนี่ย <laughs> โหดเกินพี่โหดเกิน <laughs> โอ้โควิด C8 ครับ แรงจัดทุกคนโอ้โห อะไรกันนี่ โดนแซงแบบงงๆแล้วอะไรกันนี่ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเกมนี้มีดียังไงและก็เหมาะกับใครนะครับผมก็เกมนี้นะครับมีดีที่ลิขสิทธิ์แท้ครับผมนะเราได้ขับรถแบบยี่ห้อแท้ๆโลโก้แท้ๆคือเล่นแล้วมันจะฟินมากบวกกับเสียงรถที่แบบว่าโอ้โหฟินสุดๆนะครับผมเสียงรถเหมือนแบบเอามาจากรถจริงๆเลยนะเหมือนเขาไปอัดมาจากรถจริงๆเลยครับมันทำให้เราแบบว่าเล่นเราได้อรรถรสมากนะครับผมแล้วก็เกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นเกมเสียตังค์นะก็คือทุกคนก็สามารถเล่นได้นะครับผมมีข้อแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เล่นบนมือถือนะครับผมคิดว่ามือถือตัวเองไหวหรือเปล่านะครับผมอยากให้ลองโหลดมาเล่นดูก่อนนะครับแล้วก็ลองปรับ setting ให้เป็นกราฟิกแบบ very low ดูหรือว่ากราฟิกต่ำสุดนะครับดูว่าเครื่องของเราเนี่ยหรือว่ามือถือของเราเนี่ยไหวหรือเปล่านะครับหรือถ้าใครโทรศัพท์ไม่ไหวจริงๆก็เขามีเวอร์ชัน PC นะก็โหลดมาเล่นในคอมก็ได้นะครับผมเล่นได้เหมือนกันแล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือสามารถแต่งรถได้แล้วก็มี body kit นะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับได้ทั้งลิขสิทธิ์แท้นะครับแล้วก็ได้ทั้งชุด body kit มาแต่งก็คือ ฟิลฟ้าวเลยแหละนะครับผมถามว่าพวกรถบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยมีของแต่งไหมนะเดี๋ยวเราจะไปลองเฟียสต้าแล้วกันนะครับผม เอาเฟียสต้าไปแต่งเติมทาสีสักหน่อย นะครับไหนมีชุด kit ไหม นี่ก็เป็นชุด body kit เหรอ ใช่ปะ นี่โอ้โหนี่มันรถแข่งแรลลี่ชัดๆเลยเนี่ยเฟียสต้าคันนี้ ใช้เงินทั้งหมด600นะครับผม600เงิน อันนี้ก็ซื้อได้เลยสิ ใช่ไหม ซื้อได้เลยเห็นไหมรถบ้านๆก็มีชุดแต่งเหมือนกันนะครับผมมีทุกคันน่ะแล้วคือมีล้อให้เลือกเยอะมากนะครับ เนี่ยจะเอาล้ออะไรเลือกเอาดีเนี่ยโอ้โหล้อเขียว โคตรชอบโคตรชอบโอ้โหเนี่ยมีล้อเยอะมากนะครับผม นะแต่ละล้อก็จะใช้เงินไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ลองไป ดูนะว่าชอบลายไหน นะครับ เฟี้ยวฟ้าวดีเฟี้ยวฟ้าวดี สุดๆแต่บอกเลยนะครับผมเกมนี้ อยากให้ลองโหลดมาเล่นกันครับนะเพราะว่าเกมนี้มันสนุกจริงๆนะครับผมแล้วก็เกมนี้เนี่ยเปิดให้ดาวน์โหลดนะครับวันที่ 27 มีนาคมนี้นะครับแต่สามารถลงทะเบียนก่อนได้นะลงทะเบียนก่อนก็คือลงทะเบียนวันที่ 26 มีนาได้นะครับซึ่งเราจะได้รับของขวัญรางวัลมากมายเลยโอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันด้วยนะครับเกม Racing Master นะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผมฝากไปโหลดกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย